เรื่อง ถนนสายที่ไม่มีวันถึงปลายทาง เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน ถนนหลวงสาย สามสองสาม ที่ตัดผ่านป่าเขาด้านตะวันตก เป็นเส้นทางที่คนขับรถบรรทุกมักเล่ากันว่า เจอดีบ่อยที่สุด ทั้งเสียงเรียกจากข้างทาง ทั้งผู้หญิงโบกมือกลางดึก ทั้งเงาคนเดินข้ามถนนแบบไม่มีหัว เรื่องเล่าเหล่านั้นมีมากจนแยกไม่ออกว่า เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเติมแต่ง คืนนี้ การชายวัย ยี่สิบแปด ปี เพิ่งเสร็จงานต่างจังหวัด และกำลังขับรถกลับบ้านที่กรุงเทพ เขาไม่รู้เลยว่า คืนนี้เขาจะเจอความจริงที่คนอื่นเล่าไว้ทั้งหมด รวมกันยังไม่หลอนเท่าเรื่องที่เขากำลังจะพบ การขับรถผ่านโค้งเขา เสียงลมพัดหวิววิวมาตามไหล่ทาง ตัวถนนมืดสนิท เพราะไม่มีไฟทางแม้แต่ดวงเดียว มีเพียงไฟหน้ารถของเขาที่ฉายทะลุความมืดไปเบื้องหน้า แต่สิ่งแรกที่ผิดปกติคือ เขาเห็นไฟท้ายรถสีแดงอยู่ไกลๆข้างหน้า เป็นไฟเบรกที่เหมือนกำลังชะลอ ความเร็วของเขาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่พอขับไปจนถึงระยะที่ควรต้องเห็นตัวรถ กลับไม่มีอะไรเลย ไม่มีรถ ไม่มีคน มีแต่ความมืดโล่งๆบนถนน ไฟท้ายหายไปต่อหน้าต่อตา การเริ่มขนลุก เขาหัวเราะกลบเกลื่อนและบอกตัวเอง คงตาฝาด ง่วงไปหน่อย แต่เขาไม่รู้เลยว่า นั่นเป็นเพียงสัญญาณแรกเท่านั้น หลังจากผ่านไปประมาณ สิบ นาที ถนนก็เริ่มวกเข้าโซนป่าทึบ ต้นไม้สองข้างทางสูงเกือบ สิบ เมตร ลมกระทบใบไม้ดัง สวบ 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 เหมือนเสียงคนกระซิบ การเปิดไฟสูงเพื่อให้มองเห็นดีขึ้น แล้วจู่ๆ มีผู้หญิงใส่ชุดขาวยืนอยู่กลางถนน ยืนนิ่ง ไม่หลบ ไม่ขยับ เหมือนรอรถชน การตกใจเหยียบเบรกทันทีจนรถส่ายออกข้างทาง หัวใจเต้นแรง มือสั่น แต่พอไฟหน้ารถสาดไปถึงจุดที่ผู้หญิงยืน เธอหายไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่บนพื้นถนน มีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นทางยาวเหมือนเพิ่งเดินผ่านไป ทั้งที่เวลาคือตีหนึ่ง และไม่มีฝนตก การเริ่มรู้สึกได้ว่า คืนนี้ไม่ใช่คืนปกติแน่นอน เขากลับขึ้นรถ ตั้งสติแล้วกลับรถต่อช้าๆ บรรยากาศเริ่มหนาวขึ้น